สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านครับวันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยกับการวิเคราะห์บอลในวันที่ 14 กรกฎาคม 2565 ครับกับผมเฮงบอลเต็งครับในวันนี้ครับมีบอลค่อนข้างจะเยอะคู่นะครับส่วนมากจะเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั่นเองครับแต่ในวันนี้เฮงได้เลือกลีกมาอยู่1ลีกนะครับเป็นลีกบราซิลครับ มีทั้งหมดอยู่2ศึกนะครับ2คู่นะครับศึกแรกนะครับ พบเจอกันระหว่างพัลไมรัสเปิดบ้านรับการมาเยือนเซาเปาโลคิกออฟเวลา 6 โมงตรงนะครับหรือ 6 โมงเช้านั่นเองครับและคู่ถัดมาครับ อยู่ในลีกบราซิลครับเช่นเดิมนะครับศึกระหว่างโบตาโฟโกเปิดบ้านรับการมาเยือนอเมริกามิไนโลนะครับคิกออฟเวลา 7 โมงตรงนะครับเรียกได้ว่าเช้ากันเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่อยากได้รับทัศนะ คู่อื่นๆนะครับที่เฮงไม่ได้ยกมาพูดในคลิปนี้และในวันนี้ครับสามารถแอดไลน์มาสอบถามเฮงได้เลยนะครับที่ @เฮง789 หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นทางด้านซ้ายมือได้เลยครับ มาเริ่มที่คู่แรกครับเป็นศึกฟุตบอลบราซิลครับ คู่ระหว่างพัลไมรัสเปิดบ้านรับการมาเยือนเซาเปาโลคิกออฟเวลา 6 โมงตรงครับ ราคาเปิดไปที่เจ้าบ้านอย่างพัลไมรัสครับต่ออยู่ที่ 1 ลูกนะครับตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมครับพัลไมรัสครับ แข่งรวมทั้งหมด 16 นัดเก็บชัยได้ 8 นัดเสมอ 6 นัดแพ้เพียงแค่ 2 นัดครับได้ 27 ประตูเสียเพียง 12 ประตูและยังเก็บแต้มจากการเล่นทั้งหมด 16 นัดได้ที่ 30 แต้มอยู่อันดับที่ 1 ของตารางครับ อัตรา win rate อยู่ที่ 50% ครับและในนัดนี้ครับพัลไมรัสเล่นเป็นทีมเหย้านะครับสถิติการเล่นทีมเหย้าของพัลไมรัสครับแข่งรวมทั้งหมด 8 นัดเก็บชัยได้ 4 นัดเสมอ 2 นัดและแพ้ไป 2 นัดได้ 16 ประตูเสีย 8 ประตูเก็บแต้มจากการเล่นในถิ่น 8 นัดนะครับไปได้ 14 แต้ม มีอัตรา win rate เฉลี่ยอยู่ที่ 50.0% นะครับเรียกได้ว่าพัลไมรัสเป็นทีมที่เล่นนอกบ้านได้ดีกว่านะครับเพราะว่ายังไม่มี ผลต่างทางด้านการแพ้มาก่อนเลยนะครับสำหรับการเล่นนอกถิ่นของตัวเองครับ ของนัดหลังสุดครับก็ทำผลงานค่อนข้างจะดีครับเก็บชัยได้ 3 นัดเสมอ 2 และแพ้ไปเพียงแค่ 1 นัดครับได้ 10 ประตูเสีย 7 ประตูและยังเก็บแต้มได้ที่ 11 แต้มครับอัตรา win rate อยู่ที่ 50% ครับมาต่อทางฝั่งของทีมเยือนอย่างเซาเปาโลครับเซาเปาโลครับแข่งรวมไปทั้งหมด 16 นัดครับเก็บชัยได้ 5 นัดเสมอ 8 นัดและแพ้ไปอีก 3 นัดได้ 20 ประตูเสีย 16 ประตูเก็บแต้มรวมจากการเล่นทั้งหมด 16 นัดได้ที่ 23 แต้มอยู่อันดับที่ 7 ของตารางครับและยังมีอัตรา win rate อยู่ที่ 31.3% ครับและในนัดนี้เซาเปาโลเล่นเป็นทีมเยือนครับสถิติการเล่นทีมเยือนของเซาเปาโลครับแข่งรวมทั้งหมด 9 นัดเก็บชัยได้เพียงแค่นัดเดียวเสมอ 6 นัดแพ้ 2 นัดได้ 8 ประตูเสีย 10 ประตูเก็บแต้มจากการเล่นทั้งหมด 9 นัดได้เพียงแค่ 9 แต้มครับ และยังมีอัตรา win rate ที่ค่อนข้างจะต่ำนะครับอัตรา win rate เฉลี่ยอยู่ที่ 11.1% เองครับ และใน6นัดย้อนหลังของเขาครับ เขาก็ทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะครับเก็บชัยได้ 2 นัดเสมอ 2 นัดและแพ้ไป 2 นัดได้ 4 ประตูเสีย 4 ประตูเก็บแต้มไปได้ 8 แต้มครับถือว่าทำผลงานได้ดีอยู่ครับสำหรับเซาเปาโล ผลงานการพบเจอกันของทั้ง 2 ทีมนะครับดูที่ 5 นัดหลังสุดครับ เป็นทางพัลไมรัสเจ้าบ้านชนะ3เสมอ0แพ้2ครับตรงนี้เป็นทางเจ้าบ้านได้ทำผลงานได้ค่อนข้างจะดีกว่าครับแต่ในนัดล่าสุดเป็นศึกโคปาโดบราซิลนะครับตรงนี้ก็ เป็นทางเซาเปาโลที่เก็บชัยจากพัลไมรัสไปได้นั่นเองครับ ต้องบอกว่าพัลไมรัสครับเป็นทีมที่เล่นในถิ่นและนอกถิ่นค่อนข้างจะดีต้องเล่นในถิ่นของต้องบอกว่าเล่นในลีกของตัวเองด้วยนะครับ นัดถัดมาครับพัลไมรัสไปเยือนถิ่นของเซาเปาโลเก็บชัยมาได้แล้ว1-2นัดถัดมาก็เช่นเดียวกันครับถึง4-0ครับและนัดถัดมาเป็นทางเซาเปาโลที่เก็บชัยไปได้3-1ครับ และนัดสุดท้ายเป็นทางพัลไมรัสที่เก็บชัยไปได้0-1ครับ ต้องบอกตรงนี้นะครับว่าเซาเปาโลเป็นทีมที่เล่นในถิ่นได้ค่อนข้างดีแต่ว่าเล่นนอกถิ่นนี้ค่อนข้างจะแย่ผลงานไม่เอาๆนะครับ เก็บชัยจากราคาได้ 60% นะครับและสูงอยู่ที่ 60% เช่นเดียวกันครับผลงานการแข่งขันที่ผ่านมาของเจ้าบ้านอย่างพัลไมรัสนะครับสำหรับผลงาน 5 นัดหลังสุดนะครับต้องบอกว่า ทำผลงานได้ค่อนข้างจะเรื่อมไปในทางดีอยู่ครับชนะ2เสมอ2แพ้1ครับนัดล่าสุดก็เสมอกับทางฟอร์ตาเลซ่าไปนะครับ0-0ทั้งที่เป็นทางพัลไมรัสที่บุกได้ค่อนข้างจะหนักครับและนัดถัดมาครับ เก็บชัยจากทางเซโลปอเตโนไปได้5-0ครับและนัดถัดมาแพ้กับแอตเลติโกพาราเนเซ่ไปนะครับ0-2ครับและนัดถัดมาครับเก็บชัยจากทางเซโลปอเตโนไปได้0-3และนัดสุดท้ายครับ เสมอกับทาง RYFCSC ครับ2-2นั่นเองครับอัตราการชนะของราคาอยู่ที่ 40% นะครับและสูงอยู่ที่ 60% นั่นเองครับมาต่อกันที่ ผลงานการเล่นเป็นทีมเหย้านะครับเพราะว่านัดนี้พัลไมรัสเล่นเป็นทีมเหย้าผลงานการเล่นเป็นทีมเหย้าของพัลไมรัส5นัดหลังสุดครับชนะ3เสมอ1แพ้1ครับผลงานการเล่นเป็นทีมเหย้าของพัลไมรัสค่อนข้างจะดีครับนัดล่าสุดเก็บชัยจากทางเซโลปอเตโนไปได้5-0ครับนัดถัดมาแพ้กับ แอตเลติโกพาราเนเซ่ไป0-2ครับนัดถัดมาเก็บชัยจากแอตเลติโก กัวเนเซ่ไปได้4-2ครับและนัดถัดมาครับเก็บชัยจากทางโบตาโฟโกอาเจไปได้4-0และนัดสุดท้ายเสมอกับทางแอตเลติโกมิไนโลไป0-0ครับ เก็บชัยจากราคาได้ 60% ครับและสูงก็ 60% เช่นเดียวกันครับมาต่อกันที่ทีมเยือนอย่างเซาเปาโลครับผลงานการแข่งขันนะครับ5นัดหลังสุดนะครับสำหรับเกมเหย้าเยือน ต้องบอกว่าเป็นทีมที่ผลงานค่อนข้างจะดีเอาซะมากๆนะครับร้อนแรงในที่นี้มากๆ5นัดหลังสุดครับชนะ3เสมอ2แพ้0ครับผลงานยังไม่แพ้ใครเลยนะครับ นัดล่าสุดครับเสมอกับทางแอตเลติโกมิไนโลไป0-0ครับและนัดถัดมาครับเก็บชัยจากทางยูนิเวอร์ซิตขออภัยครับเก็บชัยจากทางยูนิเวอร์ซิแดดคาโตลิก้าไปได้นะครับ4-1ครับและนัดถัดมาครับเก็บชัยจากทางแอตเลติโกกัวเนเซ่ไปได้1-2และนัดถัดมาเก็บชัยจากทางยูนิเวอร์แดดนะครับ ไปได้2-4และนัดสุดท้ายเสมอกับทางยูเวนตูเด้ไป0-0ครับ เก็บชัยจากราคาได้สูงมากถึง 80% ครับและอัตราเกมสูงก็อยู่ที่ 60% ครับมาต่อกันที่ผลงานการแข่งขัน 5 นัดหลังสุดสำหรับเกมเยือนนะครับของทางเซาเปาโลครับชนะ2เสมอ2แพ้1ครับตรงนี้ต้องบอกว่าเซาเปาโลเป็นทีมที่เล่นเป็นทีมเยือนได้ไม่ค่อยดีแล้วนะครับถ้าเล่นในบ้านเนี่ยค่อนข้างจะมั่นใจได้มากๆเลยนะครับนัดล่าสุดครับเสมอกับทางแอตเลติโกมิไนโรไป 0-0 ครับและนัดถัดมาเก็บชัยจากทางแอตเลติโกโกเนนเซ่ไปได้ 1-2 เก็บชัยจากยูนิเวอร์ซิเดตคาโตลิก้าไป 2-4 ครับและนัดถัดมาเก็บ แพ้ไปนะครับแพ้กับทางโบตาโฟโกอาเจไป 1-0 และนัดสุดท้ายเสมอกับทางกอริติบ้า PR ไปนะครับ1-1 ครับและอัตราการชนะของราคาอยู่ที่ 60% สูงที่ 40% ครับในแถบเอเชียย้อนหลังราคาเดียวกันครับพัดไมรัสถ้าเปิดมาที่ราคานี้นะครับจะเป็นทางพัดไมรัสครับที่กินราคาครึ่งควบลูกนะครับไปได้อยู่ที่3นัดนะครับและแพ้ราคาไปอีก2นัดครับเท่ากับทางเซาโปโลเลยนั่นเองครับ ทรรศนะของนัดนี้ของสำหรับเฮงนะครับเฮงมองไปทางเจ้าบ้านอย่างพัดไมรัสครับถึงแม้จะต่อมาที่1ลูกแล้วเฮงก็มองว่าไม่น่าจะสูงเกินไปนะครับเพราะว่าพัดไมรัสเล่นในถิ่นได้ค่อนข้างจะดีครับแต่กลับกันเซาเปาโลเล่นในถิ่นได้ค่อนข้างจะแย่นะครับสำหรับในลีกของตัวเองครับเฮงเลยขอฟันธงอย่างมั่นใจไปทางพัดไมรัสครับ มาต่อกันที่คู่ที่ 2 ในวันนี้ครับศึกระหว่างโบตาโฟโกอาเจเปิดบ้านรับการมาเยือนอเมริกา MG คิกออฟเวลา 7 โมงตรงครับราคาเปิดมาที่เจ้าบ้านอย่าง RJ ต่ออยู่ที่ครึ่งลูกครับตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมครับทาง RJ ครับแข่งรวมไปทั้งหมด 16 นัดเก็บชัยได้ 6 นัดเสมอ 3 นัดแพ้ 7 นัดได้ 17 ประตูเสีย 21 ประตูเก็บแต้มจากการเล่นทั้งหมด 16 นัดไปได้ที่ 21 แต้มครับอยู่อันดับที่ 11 ของตารางและยังมีอัตราวิเรตเฉลี่ยที่ 37.5% ครับ และในนี้ครับก็เล่นเป็นทีมเหย้าครับสถิติการเล่นทีมเหย้าของทาง RJ นะครับ7 นัดนะครับเขาสามารถเก็บชัยได้ 2 นัดเสมอ 1 นัดแพ้ 4 นัดได้ 7 ประตูเสีย 9 ประตูเก็บแต้มจากการเล่นทั้งหมด 7 นัดไปได้เพียงแค่ 7 แต้มนะครับแล้วก็มีอัตราวิเรตจากการเล่นในถิ่นอยู่ที่เพียงแค่ 28.6% นะครับค่อนข้างจะต่ำมาซะมากๆครับเพราะว่าทีมทางโบตาโฟโก RJ ครับเป็นทีมที่เล่นนอกถิ่นได้ดีกว่าในถิ่นอีกนะครับเพราะว่าเล่นนอกถิ่นเขา เรียกว่าอันดับของการเก็บคะแนนนะครับสำหรับการเล่นนอกถิ่นอยู่อันดับที่ 2 ของลีกเลยนะครับผลงานของนัดหลังสุดของเขานะครับชนะ3เสมอ0แพ้3ครับเก็บแต้มได้9อัตราเฉลี่ยอยู่ที่ 50% ครับมาต่อทางทีมเยือนครับอย่างอเมริกา MG ครับแข่งรวมทั้งหมด16 นัดครับเก็บชัยได้5นัดเสมอ3นัดได้ขออภัยครับเก็บชัยได้5นัดเสมอ3นัดนะครับแพ้ไป8นัดได้12ประตูเสีย18ประตูครับเก็บแต้มจากการเล่นทั้งหมด16นัดไปได้เพียงแค่18แต้มครับอยู่อันดับที่16ของตารางครับเรียกได้ว่าตรงนี้ครับก็แข่งเท่ากันนะครับเล่นเท่ากันแต่ว่าเป็นทาง ของ โบตาโฟโกอาเจนครับที่เก็บชัยเหนือและเก็บคะแนนได้เหนือกว่าทางอเมริกา MG ไปนะครับที่3แต้มเองครับ ในนัดนี้ครับอเมริกา MG เล่นเป็นทีมเยือนนะครับเล่นเป็นทีมเยือนมาทั้งหมด 9 นัดนะครับเก็บชัยได้เพียงแค่นัดเดียวเสมอ1นัดแพ้ไปอีก 7 นัดครับได้เพียงแค่ 3 ประตูเสียไปถึง 13 ประตูครับเก็บแต้มจากการเล่นทั้งหมด 9 นัดได้เพียงแค่ 4 แต้มนะครับ ตามเฉลี่ยที่ 11.1% และ 6 นัดหลังสุดของทาง MG นะครับต้องบอกว่าทำผลงานได้ไม่ได้ดีอีกแล้วนะครับ ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 4 นะครับได้ที่ 1 ประตูเองนะครับและนอกนั้นเสียถึง 6 ประตูครับและมีอัตรา win rate เฉลี่ยน้อยมากๆเพียงแค่ 16.7% ครับมาต่อกันที่ผลงานการพบเจอกันของทั้ง 2 ทีมนะครับ 5 นัดหลังสุดครับ เป็นทางอย่างโบตาโฟโก RJ นะครับที่ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 ครับโดนอเมริกา MG ถล่มมานั่นเองครับต้องบอกว่านัดล่าสุดครับก็เป็นทางอเมริกา MG ที่เก็บชัยจากทางโบตาโฟโก RJ ไปได้ถึง3-0นะครับตรงนี้ก็แปลกๆอยู่นะครับเพราะว่าดูแล้วนะครับเป็นทางอเมริกา MG ทำผลงานได้ค่อนข้างจะดีกว่านะครับ ในทุกนัดเลยนะครับถ้าดูจากสถิติ head to head นะครับแล้วก็อเมริกา MG ครับนัดล่าสุดก็ชนะไปได้ 3-0 นะครับในศึกโคปาบราซิลนะครับถัดมาก็อเมริกา MG ก็เสมอนะครับนัดถัดมาเป็นทางโบตาโฟโก RJ ที่เก็บชัยไม่ได้นะครับในปี 18 นู่นแล้วนะครับ ก็มันเป็นปีเก่าๆแล้วด้วยนะครับ ก็กินราคาไปอยู่ที่ 40% นะสูงอยู่ที่ 20% นะครับมาต่อกันที่ผลงานการแข่งขันที่ผ่านมาของเจ้าบ้านอย่างโบตาโฟโก RJ นะ5นัดหลังสุดสำหรับเกมเย่าเยือนนะครับชนะ 2 เสมอ 0 แพ้ 3 ครับ ก็ตรงนี้ก็ทำผลงานไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับนัดล่าสุดครับเขาแพ้กับคุยอาบาไป 2-0 ครับเก็บนัดถัดมาเฉินเอาชนะเก็บชัยจากทางบากันติโนไปได้ 0-1 นัดถัดมาแพ้กับอเมริกา MG ในศึกโคปาไปนะครับก็ 3-0 ครับและนัดถัดมานะครับแพ้กับทางฟูมิเนน CRJ ไปนะครับ0-1 และนัดสุดท้ายเก็บชัยจากทางอินเตอร์นาซิอองนาน RS ไปนะ2-3 ครับ เก็บชัยจากราคานะครับ ได้ที่ 40% ครับสูง 40% ครับเรามาต่อที่ผลงานการเล่นในถิ่นนะครับของทาง RJ นะครับ ชนะ2เสมอ0แพ้3เท่ากันเลยนะครับสำหรับการเล่นเยือนกับการเล่นในถิ่นนะครับก็ตรงนี้ครับนัดล่าสุดก็แพ้ให้กับทางฟูมิเนน CRJ ไป 0-1 ครับและนัดมานะครับเก็บชัยจากเซาเปาโลมาได้ 1-0 ครับนัดถัดมาแพ้กับ RYFC SC ไปนะครับ 0-1 ครับและนัดถัดมาก็แพ้กับโกยาไป 1-2 ครับและนัดสุดท้ายเก็บชัยจากทางฟอร์ตาเลซ่าไปได้3-1 ครับ กินราคาเพียงแค่ 40% ครับและเกมสูงก็มีเพียงแค่ 40% นั่นเองครับมาต่อที่ผลงานการแข่งขันนะครับเย่าเยือนสำหรับ5นัดล่าสุดของทีมอเมริกา MG นะครับชนะ2เสมอ0แพ้3เท่ากับทางเจ้าบ้านถือว่า2ทีมนี้นี่ภาษีใกล้เคียงกันมากเลยนะครับนัดล่าสุดแพ้กับทาง อินเตอร์นาซิอองนาน RS ไป 1-0 ครับและนัดถัดมาเก็บชัยจากโกยาร์ดไปได้ 1-0 ครับนัดถัดมาเก็บชัยจากทางโบตาโฟโก RJ หรือทีมที่กำลังจะเจอกันในนัดนี้นั่นเองครับ3-0 ในศึกโคปานะครับ คนละลีกกันนั่นเองและนัดถัดมาครับก็แพ้กับทางฟาเมงโก้ไป 3-0 ครับและนัดสุดท้ายครับแพ้กับทางฟอร์ตาเลซ่าไป 1-0 นั่นเองครับ กินราคาอยู่ที่ 40% แล้วก็สูงอยู่ที่ 40% นะครับมาต่อที่ผลงานการเล่นเป็นทีมเยือนนะครับของทางทีมเยือนอย่าง MG อเมริกานะครับก็5นัดหลังสุดของเขานะครับยังไม่เคยเก็บชัยจากใครได้เลยนะครับ ทำได้ดีสุดแค่เสมอนะครับเสมอกับทางสปอร์ตคลับคารินเทียนเปาลิสตานะครับก็ตอนนี้เสมอกันไป1-1นอกนั้นแพ้รวดเลยนะครับแพ้แบบ นัดล่าสุดแพ้กับอินเตอร์นาซิอองนาน RS ไป1-0ครับและนัดถัดมาแพ้กับฟาเมงโก้ไป3-0แพ้กับฟอร์ตาเลซ่าไป1-0และเซาเปาโลไปอีก1-0นั่นเองครับกินราคาเพียงนัดเดียวนะที่เสมอไปนะครับแล้วก็สูงเพียงแค่ 20% เองครับในแถบเอเชียย้อนหลังราคาเดียวกันนะครับถ้าเปิดที่ราคาครึ่งลูกนะครับทาง RJ ครับเคยชนะราคานี้เพียงแค่นัดเดียวนะครับและนอกนั้นแพ้ราคาไปอีก4นัดครับแต่กลับกันครับทางอเมริกา MG ครับเขาเคยกินราคานี้ไปถึง3นัดนะครับและแพ้ราคาเพียงแค่2นัดนะครับ ต้องบอกว่าทั้ง2ทีมนะครับถ้าดูจากสถิติจริงๆนะครับ พูดยากมากเลยนะครับว่า Head to Head อ่ะเป็นทางโบตาโฟโก้ RJ ทำงานนั้นไม่ดีเลยแต่ก็ยังว่าไม่ได้นะครับเพราะว่าทางอเมริกา MG อ่ะช่วง ของหน้าหลังสุดของเขาก็ยังไม่เคยชนะใครเลยเหมือนกันนะครับ ตรงนี้เฮงก็เลยขอเลือกไปอย่างทางโบตาโฟโก้ RJ ดีกว่าครับน่าจะมีภาษีที่ safe กว่าครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการวิเคราะห์บอลในวันที่ 14 กรกฎาคม 2515 กับผมเฮงบอลเต็งครับตอนนี้ก็เข้าสู่กันในช่วงของการสรุปทรรศนะง่ายๆสั้นกระชับกับเฮงนะครับ เรามาวันนี้เฮงนะครับได้เลือกลีกมาอยู่1ลีกเป็นศึกบราซิลครับ และมีทั้งหมด2คู่นะครับที่เตะในวันนี้ครับคู่แรกพัดไมรัสจ่าฝูงนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนเซาเปาโลนะครับตรงนี้ก็เฮงขอเลือกไปอย่างพัดไมรัสครับเพราะว่าพัดไมรัสนะครับก็ทั้ง2ทีมต้องบอกว่าทั้ง2ทีมนะเป็นทีมที่ทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะครับ อีกอย่างครับเซาเปาโลนะเป็นทีมที่เล่นนอกถิ่นอ่ะไม่ดีได้ไม่เท่าในถิ่นนะครับถ้าเซาเปาโลเล่นในถิ่นเมื่อไหร่นี่คือเฮงน่าจะเลือกไปทางเซาเปาโลอย่างแน่นอนครับแต่ในนัดนี้เป็นทางพัดไมรัสครับที่เล่นในถิ่นเฮงขอเลือกไปอย่างพัดไมรัสต่อ1ลูกก็ไม่น่าจะมีปัญหาครับมาต่อที่คู่ที่2ครับศึกระหว่างโบตาโฟโก RJ เปิดบ้านรับการมาเยือนอเมริกา MG นะครับหรืออเมริกามิไนโลนะครับตรงนี้ก็เฮงเลือกไปอย่างทางโบตาโฟโก RJ นะครับเพราะว่า ตรงนี้ครับเขามีผลงานที่ดีกว่านะครับถึงแม้ว่า Head to Head ของเขานะครับจะเป็นทางอเมริกานะครับที่ทำผลงานได้ดีกว่าทางโบตาโฟโกเจ้าบ้านในนัดนี้นะครับแต่ว่าต้องบอกว่าผลงานล่าสุดของทางอเมริกา MG นะครับเขา หรืออเมริกามิไนโลเนี่ยเขายังไม่เคยเก็บชัยจากใครได้เลยนะครับตรงนี้เฮงเลยขอเลือกไปอย่างทางเจ้าบ้านอย่างโบตาโฟโก RJ นะครับ ในวันนี้นะครับก่อนจากกันไปในส่วนใครที่อยากได้รับทรรศนะคู่อื่นนอกเหนือจากคู่ที่เฮงพูดในคลิปในวันนี้นะครับก็สามารถแอดไลน์มาสอบถามเฮงได้ที่ @heng789 ครับหรือสแกน QR Code ที่ขึ้นทางด้านซ้ายมือได้เลยนะครับตอนนี้ก็มีคนบวกค่อนข้างจะเยอะแล้วนะครับแล้วก็ทักมาขอเฮงกันทุกวันทุกวันทุกวันเลยนะครับก็พาบวกไปด้วยกันนั่นเองครับ โอเคครับในส่วนของวันนี้เฮงก็ขอตัวลาไปก่อนวันพรุ่งนี้พบกันใหม่กับการวิเคราะห์บอลง่ายๆสั้นๆกระชับเชิงสถิติสวัสดีครับ